เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ ครับไปละ โอเคครับขึ้นเลย มาถึงแล้วครับรถ อบตนะครับยี่สิบหกคนครับ สู้ๆทุกคน ครับผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลลูกหลานด้วยครับ ครบแล้วครับผมเช็คแล้วครับตะกี้ ใจเย็นครับจ้าจ้าน้อยจ้าจ้าน้อยใจเย็นลูกใจเย็นเย็นค่อยๆขึ้นไป อ่าไปเลยลูกไปเลยขึ้นไปลูกขึ้นไปเลย คนเก่งคนเก่งไปรักษาตัว ครับไปรักษาตัวครับ ไปรักษาตัวลูกสู้ๆดอนกว้างสู้ๆ เช็คเช็คแล้วครับเมื่อกี้ครบครับยี่สิบหกคน ไปลูกอ่ะสู้ๆ ไปดูแลน้องด้วยครับ ขยับเข้าไปครับขยับไปข้างในหน่อย ขยับไปขยับไป อ่าไปลูกขึ้นไปเลย อ่าไม่น้อย อ่าครับท่านประโยชน์นะครับดูแลลูกหลานเด้อ ฝาก หลานว่าไงแสนไม่ไงนะแก้วเตย ยายน้ำคนไหนอยู่นอกคนไหน นับกำครบสองห้าคนก็ อ่าเดี๋ยวรอยายนาข้างนอกครับ นับให้หน่อยครบยี่สิบห้าไหม สู้ๆครับเดินกว้างเราต้องสู้